ธัมมาวุโธวาท หลวงปู่สาครธัมมาวุโธ วัดเวฬุวัน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี แสดงธรรมเมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม 2568 ความทุกข์มันเกิดขึ้นกับทุกๆคน เพราะเอาทิฐิ มานะ อาสวะกิเลส มาเป็นตัวตั้ง รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ที่เป็นขันธ์ห้า เราจะต้องเอามาใช้ให้เหมาะสมกับอัตภาพของเรา ถ้าหากเราใช้ไม่เหมาะสม ปัญหาต่างๆมันก็เกิดขึ้น
ได้รู้จักการทำงาน เราคาดการได้ว่าน้ำมันจะแห้ง เวลาไหน เราบอกว่าทุ่มกว่าๆน่าจะแห้ง เมื่อวานนี้น้ำแห้งทุ่ม 20หมด วางไม้กวาดกันตอนทุ่ม 20แห้งหมดน้ำหมดเกลี้ยง ตอนทุ่ม 20แต่ว่ากว่าจะเก็บของเก็บเขิงทำอะไรเสร็จก็เกือบ2 ทุ่ม ลงมา ทำงานคือถึงประเพณีมีประเพณีทำ ประเพณีล้างสระประเพณีทำ ไม้กวาดทำไม้สีฟัน มันเป็นประเพณี ตีไม้สีฟัน เวลาตีไม้สีฟันนี่จะต้องไปตี แล้วให้อีกคนหนึ่งอยู่ที่กุฏิหลวงปู่ เราจะเป็นคนอยู่ที่กุฏิหลวงปู่แล้วก็ให้พระออกไปตี ที่นอกป่าช้านู่น ไปตี มันยังได้ยินเสียงอยู่ ถ้าอยู่กุฏิหลวงปู่ได้ยินเสียงก็ต้องบอกให้เขาขยับไปอีก ให้เณรอีกองค์หนึ่งมาอยู่กับเรา ให้ไปอีกไปไกลกว่านั้นอีกไปตี ถึงฤดูทำไม้สีฟัน ฟันแก่นขนุนอย่างนี้ก็ต้องบอกมันก่อนจะฟัน สมมุติว่าวัน13 ค่ำหรือ12 ค่ำ จะฟันแก่นขนุน พอตอนเช้าสันเสร็จก็ขอโอกาสไว้ว่าจะฟันแก่นขนุน ฟันแก่นขนุนนี่จะต้อง ฟันเสร็จ แล้วก็เอามาแช่น้ำไว้ก่อน พอแช่น้ำเสร็จ แล้วก็ วันรุ่งขึ้นมาก็ถึงจะมาเคี่ยวด้วยไฟ มันมีประเพณีของมัน ถึงฤดูล้างสระเราก็ต้องล้างสระ ถ้าไม่ล้าง 4-5 ปี อยู่ที่ไหน เขามาถามเราว่าจะล้างยังไง ล้างโดยการลักน้ำ ที่กรมชลประทานรุ่นนี้ทำนี่ เป็นการลักน้ำทั้งหมด ไปทำที่ไหนที่ไหนก็เป็นการลักน้ำ ทำที่ จังหวัดไหนก็ทำสระนี่จะเป็นการลักน้ำหมดเขาไม่ได้ทำท่อจากข้างล่าง เวลาล้างมามีปัญหา บางปีน้ำไม่แห้ง บางปีล้างสระน้ำไม่แห้งพอมันดูด มันไปติดเลนหมด มันหนาวก่อน มีปีหนึ่งจังหวะในช่าง ท่านบวชเป็นพระ ให้ขึ้นมาอยู่ที่วัดเว พอบวชเสร็จจากมณีการแล้วก็เอามาไว้วัดเว พอถึงฤดูล้างสระนี่แหละ มันบอกล้างสระ2 อาทิตย์อาทิตย์หนึ่งเต็มๆก็จะแห้ง ภายหลังมานี่พอบอกว่าล้างสระแล้วนี่เพิ่นถวายปัจจัยเลย มาค่าน้ำ ได้ปัจจัยค่าน้ำค่าอะไรฉันนี่ประมาณ10,000มันให้เลย ธรรมเนียมประเพณีแต่ละอย่างแต่ละอย่างมันจะมีกติกาของมัน เราอยู่ในกฎ เราอยู่ใต้กติกาพวกนี้ บางอย่างเราต้องใจกว้างพอ บางอย่างเราก็ต้องเห็นแก่ตัว เราไม่ได้เป็นคนปล่อยตัว คนส่วนมากเข้าใจคำว่าปล่อยตัวกับเห็นแก่ตัว ต้องเข้าใจให้ถูกนะคำว่าเห็นแก่ตัว เห็นแก่ตัวก็คือ เราไม่ แสดงออกตามความรู้สึกของเรา เราเก็บความรู้สึกของเรา ไม่ให้มันแสดงออก การแสดงออกนั้นคือคนปล่อยตัว ไม่ใช่เป็นคนเห็นแก่ตัว ถ้าเห็นแก่ตัวนั้นจะต้องเห็นแก่จิตใจของเรา ไม่ให้มันขุ่นเคืองไม่ให้มันเศร้าหมอง ไม่ให้มัน ไปตกตะกรรมลำบาก นั่นเขาเรียกว่าคนเห็นแก่ตัว ถ้าคนปล่อยตัวก็คือไปเลย ในความคิดความอ่านของเรายังไงก็แสดงออกเต็มที่เลย แล้วแต่ทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสมันจะแสดงออกยังไงก็เอามันเลยเต็มที่เต็มสูบมันไปเลย แต่สุดท้ายมาโน่น มันจะไปตกนรกหมกไหม มันจะเป็นคนเกิด ในตระกูลต่ำช้าเร็วซาม หรือไปเกิดมาแล้วอวัยวะไม่สมบูรณ์นั่นเห็นไหม นั่นแหละคือคน ปล่อยตัวไปตามลมพัดลมเพ ผีเข้าผีออก เราต้องเห็นแก่ตัว ที่เราจะไปเกิดในภพข้างหน้า การที่เราจะไปเกิดในภพข้างหน้า ถ้าเราข้ามวัฏฏะได้ มันก็ดีไปถ้าเราข้ามไม่ได้ เราต้องเตรียมการของเราไว้ก่อนถ้าหากเราข้ามไม่ได้ เผื่อเหนือแล้วให้มันตกลงไปข้างล่าง เวลาว่ายน้ำข้ามแม่น้ำ เราต้องลอยคอขึ้นไปข้างเหนือก่อน แล้วก็ถึงว่าย มันก็จะไปตกลงไปที่ท่าพอดี นั่นเพราะว่าเผื่อเหนือแล้วก็ตกใต้ตกที่ท่าน้ำพอดี ข้ามน้ำได้ ถ้าเราไม่เผื่อไว้อะ มันหลุดท่าไปเลยบัดนี้ขึ้นไม่ได้ แน่ พอมันหลุดท่าไปแล้วขึ้นไม่ได้ เพราะเราไม่ได้เผื่อ ถึงแม้เราลอยไปถึงตลิ่งแล้ว เราก็ลอยคอตามลงมาอีกก็ยังได้เพื่อหาท่าขึ้น บัดนี้พอเราลอยลงไปแล้วมันตกลงไปข้างล่างแล้วมันท่าไม่มีขึ้น มันเป็นตลิ่งสูงตลิ่งชันบัดนี้ก็ไปอีกยาว กว่าจะขึ้นได้ บางทีหมดแรงเสียก่อน เพราะว่าเพื่อเหนือตกล่าง ฉะนั้นเรามาปฏิบัติ เรามาศึกษาธรรมเนียมประเพณีปฏิบัติ เรายังจะต้องไปปฏิบัติอยู่กับ ตัวของเราตามลำพัง ในระหว่างที่เราไปอยู่ตามลำพังเราทำยังไง เราจะศึกษาไหมเราจะทำความเข้าใจไหม ในธรรมเนียมในประเพณีปฏิบัติตั้งแต่ก่อนมา อย่างเราเป็นพระสงฆ์ หรือเป็นผู้ปฏิบัติ เราเป็นบุคคลที่ อยู่แถวหลัง สังคมเขาลืมเราไปแล้ว เกิดอะไรขึ้นมาก็ตามเราจะต้องเดือดร้อนก่อนเพื่อน ไม่ว่าจะเกิดภัยพิบัติชนิดไหนก็ตาม จะเกิดอัคคีภัยหรือวาตภัยหรืออุทกภัย เราจะต้องเป็นคนเดือดร้อนก่อนเพื่อน อากาศเป็นพิษ เราเนี่ยแหละจะเป็นคนเดือดร้อน เพราะอะไร อย่างอากาศเป็นพิษนี่เราต้องลงตลาด ลงไปบิณฑบาต ลงไปบิณฑบาตนี่จมูกเรามีกองกระดาษไหมนะ เหมือนกับรถยนต์ไหม รถยนต์มันมีกองกระดาษนะ กองอากาศ แต่จมูกเราไม่มีกองอากาศบัด เราก็หายใจเอาเต็มๆเลย หรือเวลาเราบิณฑบาตในช่วงที่อากาศมันเป็นพิษนี่เราปิดจมูกเราเหรอ จมูกเราปิดไม่ได้ นั่น เราก็มีผลกระทบแล้ว ภัยพิบัติ เกิดจากศึกสงครามก็ตามเกิดจากอะไรก็ตาม ถ้าเกิดภัยพิบัติขึ้นมาเราเนี่ยเป็นคนเดือดร้อนก่อนเพื่อน ฉะนั้นเราจะต้องทำความเข้าใจกับตัวของเรา ถ้าหากเราไม่ทำความเข้าใจกับตัวของเราแล้วบัดนี้ มันก็เป็นปัญหาใหญ่ มนุษย์ หรือพระเณร ผู้คนที่เกิดขึ้นมาในโลกนี้ เป็นสัตว์ประเภทที่ขี้ขลาดที่สุด ทำไงถึงว่าขี้ขลาดที่สุด อยู่คนเดียวไม่ได้ ต้องมีสังคมต้องมีอะไร ทำไมถึงว่ามนุษย์เป็นคนที่ขี้ขลาด ไม่เหมือนกับสัตว์ประเภทอื่น ลองเอาไปดูสิเอาไปให้ไปอยู่ในคุกมืด ตาย ไม่ให้พูดไม่ให้คุยกับใคร แต่สัตว์โลกประเภทอื่นอย่างนก เก้งกวางเอาไปขังไว้ตัวเดียวเดียวนี้อยู่ได้นะมันอยู่ได้เขาอยู่ได้ ไม่ตาย นกกระทานกกระเทยเนี่ยเขาเลี้ยงใส่กรงไว้เอาไว้ตัวเดียวนี่ไม่ตาย แต่มนุษย์นี่ไม่ได้ เป็นสัตว์ที่ขี้ขลาดที่สุด เพราะเป็นสัตว์สังคม ในเมื่อเราเข้าใจว่าเราเป็นสัตว์สังคมเราจะอยู่กับสังคมนี้ยังไง เราถึงจะอยู่ในสังคมนั้นอย่างมีความผาสุก เราจะอยู่ในครอบครัวนั้นเราจะอยู่ยังไง เราจะอยู่อย่างมีความผาสุกในครอบครัว ทุกวันนี้ มีปัญหากันเยอะ ในสังคมครอบครัวในสังคมองค์กรต่างๆ เพราะต่างคนก็ต่างแบกกิเลสมาเกิด แบกทิฏฐิแบกมานะมา เราจะไปอยู่ในองค์กรไหนก็ตาม ไม่ใช่ว่าเราเอาทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสฝากไว้บ้านก่อนได้ หรือฝากไปรษณีย์ไปที่อื่นได้ ไม่ได้ มันอยู่ติดตัวของเรา ถ้าหากเราไม่เข้าใจในสังคม ไม่เข้าใจในองค์กร องค์กรจะมีความผาสุก อย่างพ่อแม่ บางทีต้องแยกกันอยู่ เพราะความไม่เข้าใจกัน พ่อก็เอาไปไว้ที่หนึ่งแม่ก็ต้องเอาไปไว้ที่หนึ่ง ใครจะเป็นคนรับผิดชอบ นะ ว่าเป็นคนที่ขี้ขลาด แต่ว่าเป็นคนที่ยังไงก็ ดูได้ยาก ฉะนั้น สังคมของโลกมนุษย์ เคยพูดมาเมื่อ30 ปีก่อนว่าโลกมนุษย์ มันเป็นโลกที่ จะต้องมีการติดต่อสื่อสารซึ่งกันและกันอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าเอาผลประโยชน์ จะแย่งชิงผลประโยชน์ซึ่งกันและกัน อยู่ตลอดเวลา ผู้เจ้าถึงว่า โลกอันนี้ไม่เคยว่างไปจาก การเอารัดเอาเปรียบซึ่งกันและกัน โลกอันนี้ไม่เคยว่างไปจากสังคมของศึกสงคราม ศึกแย่งชิงผลประโยชน์ซึ่งกันและกัน นี่เป็นคำสอนของผู้เจ้านะท่านพูดไว้ว่า คนที่มีกิเลสหนาปัญญาหยาบ จะต้องเอากิเลสตัวเองมาเป็นตัวตั้ง เราจะต้องให้คนอื่นมาอยู่ในอำนาจของเรา นี่อย่างที่กำลังเกิดศึกกันอยู่เดี๋ยวนี้ พอเราคิดไปแล้วเนี่ยมัน เห็นว่าโลกนี้ไม่น่าลื่นลมเหมือนกับผู้เจ้าพูดจริงๆ โลกสันนิวาตอันนี้ไม่น่าลื่นลม การท่องเที่ยวในวัฏฏะไม่น่าลื่นลม เพราะเราจะเข้าเป็นเหยื่อเขาเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้ เราจะเข้าไปเป็นทาสแรงงานเขาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เมื่อไหร่เราจะ มีอาหารการกินที่พอเหมาะกับอัตภาพของเราเมื่อไหร่ ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน เพราะถูกแย่งชิงไปหมด ของดีของอะไรที่มีค่ามีราคา ทรัพย์สมบัติเป็นของที่มีค่ามีราคาถูกแย่งชิงกันไป เราอำนาจน้อยมีกำลังน้อย แล้วก็มองตาปิบๆอยู่แค่นั้น เป็นมาดั้งเดิม ตั้งในสมัยครั้งพุทธกาลนั้นก็เหมือนกัน ในสมัยที่พระเจ้ายังสร้างบารมีอยู่ก็เป็นอยู่อย่างนี้ พระเจ้าถึงว่าไม่น่าลื่นลม เพราะมันมีส่วนประกอบไปด้วยทิฏฐิมานะอาสวะกิเลส ขึ้นอยู่ว่าใคร จะปิดบังทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสได้ดีกว่ากัน ถึงแม้มันมีมาเหมือนกันก็จริงอยู่ แต่คนที่แสดงออก เต็มๆเปิดเผยตัวเองด้วยทิฏฐิมานะอาสวะกิเลส นั่น เป็นบุคคลที่ตกต่ำ เป็นบุคคลที่ต่ำช้าเลวทรามนั่น ในทางพุทธศาสนาเขาตั้งกติกาไว้อย่างนั้น แต่บุคคลที่เก็บ ทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสของตัวเองให้มิดชิด ไม่ให้มันแสดงออกมา ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ แล้วภายหลังมาเราก็พยายามเก็บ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  มันก็ไม่มีอำนาจเพราะถูกเราเก็บบ่อยเข้าบ่อยเข้า เมื่อทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสไม่มีอำนาจ เราก็อยู่ได้ โดยที่ เป็นอิสระจากมัน เพราะมันไม่แสดงตัว แต่เราไปปล่อยให้มันแสดงตัวมากขึ้นมากขึ้น สุดท้ายมาเราก็เดือดร้อน ไม่มีใครเดือดร้อนคือตัวเราเนี่ยเป็นคนเดือดร้อน ไฟ มันไหม้ที่ไหนก็ตาม ไฟของ ความโลภความโกรธความหลง ไฟของทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสมันไหม้เข้าไปที่ไหนก็ตามไม่มีเหลือ สุดท้ายมาก็เราก็เดือดร้อนของเราเอง เราก็ไปตกนรกเอง ดีไม่ดีก็ แสดงตัวขึ้นมามากขึ้นมากขึ้น หาทางออกไม่ได้ก็ต้องไปหาทางออกทางอื่นนั่น นี่แหละสุดท้ายมามนุษย์ อยู่ด้วยความแร้นแค้น มนุษย์นี่อยู่ด้วยความขาดแคลนอยู่ด้วยความหิวกระหาย อยู่ตลอดเวลา เพราะทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสนั้นมันให้เราหิวกระหาย ฉะนั้นเราจะต้องกลับมาหาธรรมะคำสั่งสอนของพระเจ้า คำว่า เชื่อมั่นในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า เชื่อมั่นในพระธรรมคือคำสั่งสอนของพระเจ้า เชื่อมั่นในพระสงฆ์คือผู้ปฏิบัติตามธรรมคำสั่งสอนของพระเจ้า เราต้องฟังให้ตลอด เนื้อหาสาระ ถ้าเราฟังเอาเฉพาะบางอย่าง อันนั้น ดี ไม่ลกสมองเรา แต่บางครั้งมันต้องใช้ทั้งหมดแต่บางครั้งมันใช้เฉพาะบางส่วนนั่น ฉะนั้นเราต้องรู้เรื่องทั้งหมดเมื่อเรารู้เรื่องทั้งหมดเราก็เข้าใจเรื่องทั้งหมด แล้วส่วนไหนที่จะเป็นประโยชน์กับตัวของเราเราก็เลือกใช้เฉพาะส่วนที่เป็นประโยชน์ สัญญา สังขาร รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่เป็นขันธ์ห้า เราจะต้องเอามาใช้ให้เหมาะสมกับอัตภาพของเรา ถ้าหากเราใช้ไม่เหมาะสมแล้วมันปัญหาต่างๆมันก็เกิดขึ้น ในเมื่อสัญญาเรา ไม่เหมาะสม ฉะนั้นเราจะต้องเหมาะสม กับ สัญญา ฉะนั้น ในการประพฤติธรรมในการเตรียมการที่จะเข้าพรรษา เราจะจัดการกับตัวทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสของเรายังไง เราจะเก็บมันไปไว้นอกวัดก่อนได้ไหม หรือเราจะเอาไปฝากไปกับแม่น้ำแควน้อยก่อนได้ไหม ห่อซะ ห่อเอาทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสทั้งหลาย ความโลภความโกรธความหลงทั้งหลายนี่ เอาห่อ แล้วเอาไปฝากแม่น้ำไปก่อนให้มันไหลไปกับแม่น้ำซะ แล้วให้เหลือตั้งแต่ความเป็น คนที่จะประพฤติธรรมให้สมควรกระทำ ไม่ต้องเอาทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสมาเป็นตัวตั้งในการประพฤติธรรม เอามันฝากมันไปกับแม่น้ำก่อน ให้มันไหลไปที่ไหนก็ตามให้มันไหลออกทะเลไปนู่น แล้วเราจะอยู่อย่างความผาสุก แต่ละคน เมื่อไม่เอาทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสมาเป็นตัวตั้ง เราก็จะอยู่อย่างผาสุก ความสุขมันจะเกิดขึ้น จากทุกๆคน แต่ความทุกข์มันเกิดขึ้นกับทุกๆคน เพราะเอาทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสมาเป็นตัวตั้ง ในการประพฤติธรรม ฉะนั้น ในการประพฤติธรรมในการเตรียมการสำหรับที่จะเข้าพรรษา อีกไม่กี่วันข้างหน้าเราจะต้องเข้ามา อยู่ที่กายกับใจของเรา ไม่เอาทิฏฐิไม่เอามานะไม่เอาอาสวะกิเลส มาเป็นตัวนำในการประพฤติธรรม เอาธรรมะคำสั่งสอนของผู้เจ้ามาเป็นตัวนำในการประพฤติธรรม
ขอเชิญทุกท่าน ร่วมกิจกรรมวันอาสาฬหบูชา ในวันพฤหัสบดีที่ 10 กรกฎาคม 2568 ณ ศาลาวัดเวฬุวัน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี กิจกรรมเริ่มตั้งแต่เวลา 11:30 น.ร่วมฟังปาฏิโมกข์จากพระภิกษุสงฆ์สายวัดป่า 30 วัด และรับฟังโอวาทครูบาอาจารย์ เวลา 13 นาฬิกา ร่วมพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลอุทิศถวายพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เวลา 19 นาฬิกา ร่วมสวดมนต์ทำวัดเย็นและเวียนเทียนพร้อมกัน ร่วมทำบุญถวายปัจจัยสนับสนุน โครงการของหลวงปู่สาครธรรมวุโธได้ที่ ธนาคารกรุงไทยสาขาทองผาภูมิ เลขที่บัญชี 718 0 317 07 1